คำว่าตัวตายตัวแทนเนี่ยต้องนิยามอย่างนี้ก่อนว่าบางคนคิดว่า มีผีตัวหนึ่งเฝ้าที่ที่หนึ่งจะต้องเอาคนมาแทนเขาแล้วเขาก็จะไปผุดไปเกิดอันนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่คลาดเคลื่อน แต่ในโลกของทางวิญญาณเนี่ยคำว่าตัวตายตัวแทนเป็นเพียงภาษาพูดภาษาพูดเท่านั้นเองที่ว่าต้องมาแทนกันตายมาแทนกัน ผมยกตัวอย่างถนนโค้งขึ้นมา รถก็ประสบอุบัติเหตุตรงนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเขาบอกว่าวิญญาณจะต้องมาทดแทนกันอันนี้จริงไหม แต่ในทางโลกของวิญญาณที่ได้ประจักษ์แล้วคนที่มาอยู่ณที่ตรงนี้ที่ตายที่ตรงนี้หนึ่งจะต้องมีบุพกรรมบุพกรรมกับอะไรบุพกรรมกับสถานที่บุพกรรมกับคนณสถานที่แห่งนั้น ผีก็ได้ ขอใช้คำว่าผี ผีณที่แห่งนั้นคนณที่แห่งนั้นรถประสานรถรถประสานโค้งรถชนกันเองหรือรถชนคนตายณสถานที่นั้นหนึ่งความประมาทหรือเปล่า สองเส้นทางในการคมนาคมมันผิดแผกแปลกแนวหรือเปล่า เราโทษผีอย่างเดียวไม่ได้นะครับตรงนี้อีกประการหนึ่งอันนี้ที่เห็นชัดตรงนั้นมีมเหสักหรือเปล่า มีภพภูมิผมจะไม่ใช้คำว่าวิญญาณเพราะว่าวิญญาณเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าขอใช้คำว่าผีแล้วกัน หากมีกรรมด้วยกันร่วมด้วยกันณสถานที่นั้น ห้ามอย่างไรก็ไม่ได้ครับก็ยังต้องตายอยู่ที่นั้น ตามกฎหลักกฎแห่งกรรมลองเอามาเปรียบเทียบนะคนมาเป็นร้อยเป็นพันทำไมเขาไม่เป็นไรล่ะ ผ่านกันเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้ามามาเจอสองคนสามคนทำไมต้องมาตายตรงนี้ นี่แหละคือคำตอบ